สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับ SNKR TODAY นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวรองเท้าวิ่งจาก Nike กันนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ Nike Air Zoom Tempo Next Percent สำหรับรองเท้าวิ่งรุ่นนี้นะครับทาง SNKR TODAY ก็ได้ทำการแกะกล่องแล้วก็พรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมหากใครที่ยังไม่ได้ดูแกะกล่องแล้วก็พรีวิวตัวรองเท้านะครับสามารถคลิกตัว i ที่มุมขวาของหน้าจอนะครับเพื่อไปดูคลิปวิดีโอแกะกล่องแล้วก็พรีวิวรองเท้าวิ่ง Air Zoom Tempo Next Percent คู่นี้ได้นะครับผมแต่สำหรับใครที่ดูแล้วแล้วก็อยากจะมารอฟังว่าใส่แล้วเป็นอย่างไรนะครับมีฟีลลิ่งอย่างไรบ้างเด้งหรือพุ่งหรือ หนักอะไรมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันแบบเต็มๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่า feeling ตั้งแต่การสวมใส่ตั้งแต่ upper นะครับแล้วก็ความรู้สึกในการวิ่งต่างๆนะครับพื้นชั้นกลางพื้นชั้นนอกว่าเป็นอย่างไรนะครับผมเอาล่ะก็เริ่มมาจาก upper กันก่อนเลยนะครับ upper เนี่ยก็จะเป็นผ้าถัก Flyknit นะครับก็ค่อนข้างที่จะมีความโปร่งนะครับผมในส่วนช่วงตรงหน้าเท้านะครับมีความโปร่งมากๆสามารถมองเห็นถึงด้านในเลยแล้วก็มีความแข็งแรงนะครับผมผ้าถักแบบ Flyknit แบบใหม่นี้นะครับก็จะไม่มีความยืดหยุ่นนะครับก็ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมาแทนนะครับผมแล้วก็ตรงช่วงตรงกลางเท้าเนี่ยก็จะมี โครงสร้างผ้านะครับที่เป็นผ้าอีกชั้นหนึ่งตรงนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะนุ่มๆขึ้นมาหน่อยเนี่ยตรงนี้นะครับก็จะมาเป็นโครงสร้างตรงช่วงตรงกลางเท้านะครับหากเรามองทะลุเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับจะตั้งแต่ช่วงกลางเท้าตรงนี้นะครับจนถึงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงของโครงสร้างตัวผ้านะครับที่จะมาโอบตรงกลางเท้าตรงนี้ไว้นะครับเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยดึงเชือกอะไรตรงนี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของความกระชับตรงกลางเท้ามาให้นะครับแล้วก็ตรงปลายเท้าเนี่ยค่อนข้างที่จะโปร่งระบายอากาศได้ดีนะครับผมตัว Flyknit Upper ของ Tempo Next รุ่นนี้นะครับผมก็มีการทำแบบไร้รอยต่อนะครับก็คือเป็นผ้าถักชิ้นเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าตัว Flyknit ของทาง Nike เนี่ยก็จะมีรูปแบบที่หลากหลายนะครับผมก็คือตรงนี้ก็จะมีความแข็งแรงมีความโปร่งนะครับแล้วก็ตรงช่วงหลังเท้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบเหมือนผ้าถักแบบยืดได้นะครับผมหากใครเคยใส่ React ในรุ่นแรกๆนะครับก็จะเคยสัมผัสผ้าถักที่แบบยืดได้แบบนี้มาก่อนนะครับแล้วก็ตรงช่วงส้นเท้าแล้วก็รอบๆข้อเท้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นผ้าถักแบบมีความแข็งแรงขึ้นแล้วก็ไม่ได้เน้นเรื่องระบายอากาศนะครับตรงนี้ก็จะเป็นผ้าถักแบบค่อนข้างที่จะมีความถี่แน่นหนาซะทีเดียวนะครับแล้วก็ด้านในก็จะมี heel counter สำหรับล็อกส้นเท้ามาให้อยู่นะครับตรงใต้ข้อเท้าก็จะมีฟองน้ำเล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ การป้องกันเรื่องการเสียดสีนะครับ ในการสวมใส่เนี่ย Flyknit ของ Tempo Next% นะครับ ค่อนข้างที่จะมีความกระชับมากๆนะครับผม ซึ่งเชือกที่ให้มาเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นเลยก็ได้นะครับ ถ้าใครที่แบบใส่แล้วพอดีมากๆเข้าไปนะครับผม การมัดเชือกเนี่ยก็เพื่อให้เพิ่มความมั่นใจของตัวเองนะครับ ว่าจะมีความกระชับเท้ามากๆนะครับ แล้วก็ตัวเชือกเนี่ยก็ถือว่าทำมาได้ดีขึ้นนะครับ ไม่ได้หลุดง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับผม แต่เพื่อความชัวร์นะครับ ใครที่แบบว่าไม่อยากจะเสียเวลา ไม่อยากจะต้องมานั่งก้มผูกมัดเชือกรองเท้าใหม่ก็มัด2ทบไปตั้งแต่แรกนะครับ การสวมใส่ในช่วงแรกๆก็อาจจะค่อนข้างที่จะ รู้สึกว่ายุ่งยากสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาสวมใส่ของคู่นี้เนี่ยก็จะต้องใส่แบบเหมือนใส่ถุงเท้าเข้าไปครับ แต่คู่นี้นะครับไม่แนะนำให้ใส่ถุงเท้าข้อต่ำมากนะครับ เพราะว่าด้านหลังตรงส้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคมอยู่นะครับ ในช่วงแรกๆก็อาจจะมีการเสียดสีแล้วก็มีการบาดตรงเอ็นร้อยหวายด้านหลังได้นะครับอาจจะเป็นแผลได้ ช่วงตรงหลังเท้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกระชับมากๆนะครับ แล้วก็มีการเฉียงหลบตรงหลังเท้านิดนึงนะครับ เวลาเรามัดเชือกแน่นเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของไม่ให้ไปบีบรัดเท้ามากเกินไปนะครับ เลือดก็จะได้หล่อเลี้ยงเท้าได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับผม feeling ก็คือกระชับมากๆนะครับ แล้วก็ตรงช่วงตรงกลางเท้าอย่างที่บอกไปว่ามีโครงสร้างตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเนื้อผ้า Flyknit ของ Upper รุ่นนี้นะครับ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับเท้าของเราเลยนะครับ เหมือนกับเราใส่ถุงเท้าแบบนั้นเลยนะครับ ก็ไม่หลุดไม่หลวมนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีตรงส้นตรงใต้ข้อเท้าอะไรก็ล็อกได้ดีมากๆนะครับ เวลาวิ่งอะไรต่างๆ ก็ไม่รู้สึกหลวมหรือว่าหลุดแต่อย่างใดนะครับและก็การระบายอากาศก็ค่อนข้างที่จะดีมากเลย เพราะว่ามีรูโปร่งมากๆนะครับผมก็ในส่วนของ Upper ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี Heel Pull Tab มาให้สำหรับการดึงเวลาสวมใส่นะครับ ก็จะทำให้ใส่ได้ง่ายขึ้น แต่พอใช้งานไปสักพักหนึ่งตรงผ้ายืดตรงนี้นะครับ ก็จะมีการคลายตัวสักนิดนึง พอใส่สัก 3-4 ครั้งเนี่ยการสวมใส่เข้าไปในเท้าเอาเท้าเข้าไปในรองเท้าเนี่ยก็จะ ง่ายขึ้นนะครับผมเอาละก็มาต่อกันที่พื้นชั้นกลางนะครับ พื้นชั้นกลางของรุ่นนี้นะครับผมมีโฟมด้วยกันถึง 2 ชนิดนะครับ นั่นก็คือโฟม Zoom X ที่เป็นส่วนสีดำตรงนี้นะครับผม แล้วก็เป็นส่วนตรงนี้นะครับ ตรงช่วงกลางเท้าแล้วก็ตรงปลายเท้านะครับ โฟม Zoom X เนี่ยเป็นโฟมที่ทาง Nike นะครับได้ใช้ในรองเท้าวิ่งระดับท็อปมาก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Vaporfly 4% Vaporfly Next% Alphafly Next% นะครับ แล้วก็มีใช้อยู่ในรองเท้าซ้อมทำความเร็วนะครับ อย่าง Nike Zoom Pegasus Turbo ทั้งรุ่นแรกแล้วก็รุ่นที่ 2 นะครับ ซึ่งรุ่นนั้นเนี่ยก็จะมีการผสมผสานใช้โฟม React เข้ามาด้วยนะครับ ก็จะเป็นการวางตัดซ้อน 2 ชั้นนะครับ ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีการเพิ่มปริมาณ Zoom X นะครับ แล้วก็มีการใช้โฟม React เข้ามาตรงส้นเท้านะครับทำไมถึงต้องนำ React เข้ามานะครับ เพราะว่าตัวโฟม Zoom X เนี่ยค่อนข้างที่จะมีอายุในการใช้งานพอสมควรนะครับ เนื่องจากตัวโฟม Zoom X เองมีความนุ่ม มีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็มีความเด้งนะครับ แต่ว่าความทนทานในการใส่ อายุการใช้งานเนี่ยจะไม่เท่ากับตัว React นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย Tempo Next% ทาง Nike ได้วางมาเป็นรองเท้าวิ่งสำหรับซ้อมนะครับ ก็เลยต้องมีการใส่ React มาให้เพื่อยืดอายุการใช้งานในการสวมใส่เข้ามานะครับ หรือว่าใส่ได้ระยะที่มากขึ้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งเจ้าตัวโฟม React เนี่ยก็มีความนุ่มมีความเด้งในตัวอยู่แล้วนะครับ ในรุ่นนี้นะครับก็มีการใช้ระบบแบบเดียวกันกับ Alphafly นั่นก็คือนำ Zoom Air แบบคู่นะครับ ตรงหน้าเท้ามาใช้งานนะครับ ก็จะเป็น 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็เป็นแบบโดดๆออกมาเลยสำหรับการขยายตัวนะครับ เวลาเรากด Zoom Air ลงมานะครับ Zoom Air ก็จะขยายออกด้านข้างเนี่ยจะมีพื้นที่ตรงนี้ทำให้ Zoom Air เนี่ยสามารถขยายตัวได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะให้ Zoom Air เนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็มีแผ่นด้านในนะครับ ซึ่งทาง Nike ไม่ได้บอกว่ารุ่นนี้นะครับใช้แผ่นคาร์บอนหรือเปล่า เขาใช้คำว่า Composite Plate นะครับ ก็จะมีบอกแค่ว่าจะมีความแข็งแรงน้อยกว่าแผ่น Fly Plate นะครับที่เป็นแผ่นคาร์บอนที่อยู่ใน Alphafly Next ไม่ให้แข็งจนเกินไปเพื่อไม่ให้เราแบบทุ่นแรงมากจนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นการใส่ซ้อมเนี่ยก็ต้องออกแรงด้วยของตัวเองนะครับ ต้องใช้แรงของตัวเองมากขึ้นนะครับ เวลาแข่งขันเนี่ยแล้วไปใส่ Alphafly Next ก็จะช่วยทุ่นแรงมากขึ้นนะครับทำให้เราวิ่งได้เร็วขึ้นนั่นเอง หรือว่าใส่ได้เต็มมากขึ้นนั่นเองนะครับ จุดประสงค์ของรองเท้าคู่นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ feeling ของพื้นชั้นกลางเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความนุ่มนะครับจากโฟม Zoom X เนี่ยมีความนุ่มเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ตัว React ก็อย่างที่บอกไปก็มีความนุ่มนะครับ มีความเด้ง แล้วบวกกับแผ่นที่มาช่วยกด Zoom Air นะครับทำให้เวลาเราลงหน้าเท้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเด้งแล้วก็พุ่งออกไปนะครับ ก็ด้วยตัวน้ำหนักของรองเท้าเนี่ยอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับไซส์ 10 US ผู้ชายคู่นี้นะครับผมก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 278 กรัมนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรองเท้าทำความเร็วที่น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เวลาเราสวมใส่คู่นี้แล้วเนี่ยเราแทบจะไม่รู้สึกเลยว่าคู่นี้มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าตัว Zoom Air เนี่ยแล้วก็ตัวพื้นชั้นกลางระบบต่างๆนะครับ ช่วยทำให้เท้าเรายกขึ้นมาได้เร็วกว่าเดิมได้ดีกว่าเดิมนะครับ แทบจะลืมไปเลยว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยมีน้ำหนักสูงถึง 278 กรัม แล้วก็เวลาสวมใส่ครั้งแรกนะครับ พื้นก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แรกๆก็อาจจะต้องรู้สึกปรับตัวสักนิดนึง ถ้าวิ่งก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับพวกรองเท้า Racing Flat นะครับที่เป็นพื้นบาง ตรงนั้นก็เราก็จะรู้สึกถึงพื้นรู้สึกถึง feel court อะไรต่างๆนะครับทำให้เรารู้สึกว่ามันจะมั่นคงกว่านั่นเองนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยมีพื้นที่สูงนะครับ แรก ๆ ก็อาจจะไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีอาการโคลงเคลงแต่อย่างใดนะครับ กับพื้นที่สูงแบบนี้ เพราะว่าตัวหน้าเท้าเนี่ยแล้วก็ตัวพื้นของ Tempo Next% คู่นี้นะครับ มีความกว้างกว่าตัว Upper ข้างบนนะครับ สังเกตได้เลยว่าพื้นฐานของพื้นเนี่ยหน้าตรงช่วงหน้าเท้าเนี่ยนะครับมีความกว้างมากกว่านะครับ เพราะว่ามีการใส่ Zoom Air เข้ามานะครับ ยิ่งเราดูจากด้านใต้ของพื้นเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าหน้าเท้าเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างมากๆนะครับ เพราะ Zoom Air ก็ตัวใหญ่มากๆเลย อีกทั้งตรงส้นเนี่ยก็จะมีการขยายตรงฐานออกอีกนิดนึงนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของความมั่นคงเวลาเราวิ่งหรือเดินหรือ จังหวะทำความเร็วนะครับ ก็ช่วยได้อย่างดีมากๆนะครับ และนอกจากนี้นะครับ คู่นี้เนี่ยการใส่ Zoom Air เข้ามาทำให้หน้าเท้าของรองเท้าวิ่งของ Nike เนี่ยไม่เทเหมือนแต่ก่อนครับ อย่าง Zoom Fly รุ่นที่ผ่านมานะครับ ก็เวลาคนที่จะใส่เวลาคนเดินเนี่ยจะรู้สึกว่าหน้าเท้าจะเทนะครับ จะทำให้เราเทไปข้างหน้าไหลไปข้างหน้าตลอดนะครับ แต่คู่นี้เนี่ยการที่ใส่ Zoom Air เข้ามานะครับ สังเกตได้ว่าพื้นค่อนข้างที่จะเรียบตรงหน้าเท้านะครับ แล้วก็ค่อยๆเทตรงหน้าเท้าเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยเทนะครับ เวลาเราเดินหรืออะไรก็ค่อนข้างที่จะลงตรงหน้าเท้าแบบเต็มเท้ามากกว่านะครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่มีความมั่นคงมากขึ้นนั่นเองนะครับ จากรุ่นที่แล้วแล้วก็พุ่งมากกว่าเดิมนะครับ พื้นชั้นนอกนะครับ พื้นชั้นนอกก็ถือว่าออกแบบมาได้อย่างน่าสนใจนะครับ เพราะว่ามีการใช้พื้นยางที่ค่อนข้างหนากว่ารุ่นก่อนๆนะครับ รุ่นก่อนๆเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของความทนทานของพื้นชั้นนอกนะครับ จะมีหลายเสียงที่บอกว่าพื้นไม่ค่อยทนนะครับ ก็จะมีการปรับมาตั้งแต่ Vaporfly Next% ที่เพิ่มความหนาของยางมากขึ้นนะครับ Zoom Fly 3 ก็ตัวยางก็หนาขึ้นนะครับ แล้วก็มาใน Tempo Next Alphafly Next ก็จะปรับตัวยางแล้วก็ปรับลวดลายใหม่นะครับ เพราะว่ามีการใช้ตัว Zoom Air เข้ามาด้วยนะครับ ในรุ่นของ Tempo Next เนี่ยก็จะเป็นลายขวางแบบนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่ง ลายของลวดลายของยางเนี่ยก็จะเป็นแบบการตัดแบบนี้ออกไปแล้วนะครับ เวลาใครที่ใส่ไปแล้วแบบมาดูอีกทีนึงแล้วอาจจะรู้สึกว่า เอ้ยทำไมพื้นชั้นนอกไปเร็วขนาดนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วยังไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็คือในลักษณะที่มีการสึกมากกว่านะครับ เพราะว่าผมวิ่งในพื้นปูนหยาบในหมู่บ้านนะครับ ประมาณสัก 40-50 กิโลแล้วประมาณนี้นะครับ ก็มีการสึกประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะรับได้นะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยกับความทนทานของพื้นชั้นนอกนะครับ ส่วนตรงส้นเนี่ยก็มีการแปะยางมาให้ตรงนี้ 2 อันนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้แปลกใจแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่ารองเท้าวิ่งรุ่นนี้เนี่ยได้ออกแบบมาให้เพื่อลงหน้าเท้าเพื่อใช้งาน Zoom Air ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับผม เพราะฉะนั้นการที่เขาวางพื้นชั้นนอกแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ตรงช่วงตรงกลางเท้าเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าช่วงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเรียวเข้ามานะครับ แต่ว่า เวลาเราสวมใส่เนี่ย ตรงโฟมข้างบนตรงนี้ก็กว้างกว่ารุ่นก่อนหน้าเล็กน้อยนะครับ แทบจะไม่รู้สึก ซึ่งถ้าใครที่มีอุ้งเท้าเยอะนะครับ อาจจะรู้สึกลอยๆสักนิดนึง แต่ว่าตรงอย่างที่บอกไปนะครับ โครงสร้างผ้าด้านในตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้รู้สึกว่า กระชับมากๆนะครับ ไม่ถึงกับลอยจนรู้สึกลอยแบบรู้สึกได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยกับรองเท้าวิ่งสำหรับใส่ซ้อมคู่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแยกอีกคลิปหนึ่งว่าหลังจากที่ใส่ Tempo Next% แล้วก็ไปใส่ Nike Zoom Fly 3 และ Nike Zoom Pegasus Turbo 2 จะเป็นอย่างไรนะครับ สามารถติดตามได้ในคลิปต่อไปนะครับผม เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยมี drop อยู่ที่ 10 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งเป็น drop ที่สามารถใส่ได้ง่ายนะครับ เพราะว่ารองเท้าวิ่งหลายๆรุ่นเนี่ยนะครับ ก็มี drop 10 มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นเวลาใส่คู่นี้ใส่ซ้อมนะครับ อาการตึงเอ็นร้อยหวายอะไรต่างๆ ที่คนที่ไม่เคยคุ้นชินกับ drop ต่ำๆ เพราะว่าใส่ drop 10 มาตลอดเนี่ยถือว่าโอเคนะครับ ไม่มีอาการตรงนั้น แต่ว่าตัว Alphafly Next% เนี่ยจะเป็น drop 4 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งเวลาใครใส่ที่ยังไม่คุ้นชินกับ drop ต่ำเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวปรับกล้ามเนื้อกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับผม และสำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะไปลองสวมใส่กันก่อนนะครับ ก็สามารถไปลองได้ที่ร้าน Left Runner นะครับผมหรือว่าจะซื้อออนไลน์เลยก็ได้นะครับ ทาง Left Online Store ก็มีวางจำหน่ายนะครับผมในราคา 7,000 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ ถือว่าค่อนข้างสูงนะสำหรับรองเท้าใส่ซ้อมแต่บอกได้เลยว่าประสิทธิภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากับที่จ่ายออกไปมากๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับรองเท้าที่ดีเนี่ยก็ไม่ได้เป็นรองเท้าที่เหมาะสำหรับทุกคนนะครับ หากเป็นไปได้ก็แนะนำให้ไปลองสวมใส่ลองวิ่งลองอะไรกันก่อนตรงหน้าร้านนะครับผมแล้วค่อยตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทาง Left Runner นะครับ ที่ส่งรองเท้าคู่นี้มาให้ทาง SNKR TODAY ได้มารีวิวได้มาสัมผัส แล้วก็ได้มาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆอีกครั้งครับสำหรับคลิปวิดีโอรีวิว Nike Air Zoom Tempo Next% คู่นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ